สนับสนุนโดยรองเท้า MBT แบรนด์ผู้ริเริ่มและผู้นำในตลาดรองเท้าเพื่อสุขภาพ
เอาครับกลับมาอยู่4โปเชช่วงสุดท้ายนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ใครเอาเรื่องมา
นะ
ใครเอาเรื่อง
อ้าวนี่ไงเซโรโตะ
นู่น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 ถือขึ้นมา
อะไร
บ้าพี่สอง
แล้วเนอะ
ฮะ
ให้ผมพูดบ้างให้ผมพูด
เอาเหรอ
เออ
บ้างนะช่วงสุดท้ายแล้วแบบสำคัญที่สุดเลย
แหมแต่งตั่วหน้าขอลูกโป่ง
นี
<laughs>
แต่งตัวหน้าขอลูกโป่งลูกหมาให้ใช้ละอัน
ไม่ใช่
อ๋อพุดเดิ้ลเลย
ไม่ใช่ตัวตลก
เออ
อ้าวเดี๋ยวดิช่วงสุดท้าย4โชว์นำเหนอ
ครับผม
ครับผม
วันนี้มีอะไรมานำเหนอ
อ้าวก็แกนั่นแหละนำ
อ่า
อ๋อเหรอ
โถ่บ้า
ถามมาได้
ถามทำไม
ถามทำไม
นึกว่าทุกทีเจออตโตอันนี้ขอเลย
อ่า
มวยมาเลยครับเพราะว่าเราเคยนำโฆษณาสนุกๆมาให้ดูแล้ว
ครับผม
อ่าฮะ
อ๋อจำได้จำได้ฮ่าฮ่า
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งคราวนี้เป็นภาคต่อ
อ่า
ครับ
จ้าเราไปดูกันเลยดีไหมอ่ะ
ได้เลยได้
จ้า
จะไม่ต้องเสียเวลาเลยนะ
เลย ได้เลยครับ
โฆษณาฮาเฮ
ผมเลือกมาเพราะว่าคราวนี้น่ะเด็ดกว่าเดิมฮะจะมีตั้งแต่ยุคเก่ายุคกลางยุคใหม่เลยมี
อ่า
เอาจริงว่า
จากหลากหลายสินค้าผลิตภัณฑ์ไปดูอะไรอันแรก
โอ้โห
โอ้ยทำฉายตาแกบ
กบ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเคยดูเนี่ยเดี๋ยวดู ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ผมเคยได้ยินในเพลง
ในนี้มีพี่สองเกิดทันคนเดียวอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ทันสิ นี่ แอนิเมชันนะน่ะ
เมชั่นครับสมัยก่อน สุดยอดแล้ว
นี่
ชอบท่อนแรป เออ เออ เออเออ เออ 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 เออเฮ้ยชอบท่อนแรปนี่แหละชอบท่อนแรปเมื่อกี้นี่แหละ
เออ อะ
ถ่านไฟฉายคากบไม่ใช่ของนอกที่ส่งมาขยองเงินในเมืองไทยและไม่ใช่ของทำภายในที่โกยกำไรออกนอกทำไฟฉายตากบทำในเมืองไงเงินหมุนเวียนในเมืองไทยผมชอบถ่านไฟฉายตากบชอบเล่นไพ่กบชอบมาแทงกบแล้วชอบกินกบ
ได้ ได้ ได้ได้ ได้ ได้ ได้
อะไร
โอ้โหทั้งกองเลย
ดังแกลบเลย
เคยได้ยินเพลงเขา
อ๋
อ๋
ผมเพิ่งเคย
อ
อ
เห็นนะเนี่ย
ของจีแอนิเมชันเลยไงทันเปล่าฮะทันหรือเปล่า
เออ
ผมไม่ทันแต่นานมากพี่
พี่สองทันเนี่ย
คือไม่ทัน
ได้ได้ได้
แต่ว่าตอนเด็กๆก็จำได้เลยว่าใช้เลยอ่ะ
นั่นทัน
จริงเหรอ
เอาเหรอแล้วเรียกทันเหรอ
นั่นเรียกทันทัน
ไม่ได้ทันดูไงที่บ้านไม่ดูแต่
อ๋
อ๋อ
ว่าใ
แต่ว่า
อ
ช้ได้ใช้
เพลงนี้เราจะเคยได้ยินแต่เพลงนะคือเพลงเอาไปร้องแล้วก็แบบมาหาแบบ
ครับผม
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ยผมก็เพิ่งมาดูเหมือนกันเออ
ผมไม่เคยเห็นผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
แต่ร้องยังแบบยังจำได้ยังร้องกันอยู่เพลงอะไรอย่าง
เออ
แต่ตระกูลพ้องแต่บางบ้าน
เงี้ยแต่ว่าของ
เออ
ประมาณนั้น
นิดนึงนะฮะนิดนึงนะฮะ
อะไร
ขั้นนิดนึง
เยอะๆก็ได้ไม่ว่าหรอก
ขั้นนิดนึง
เอาเหรอ <laughs> เอาเหรอ
ก่อนไปโฆษณาตัวต่อไป
จ้า
มีโฆษณามาให้ดูตัวหนึ่งครับ
ครับผม
อะไรอะครับ
ขึ้นอยู่แล้วครับ
ไหนอะ
ครับผม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
โอ
เออ้
ลูกหลานใครไม่สำคัญ
อ่า
ลูกหลานท่านก็เลี้ยงกันไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจบแค่นี้สโลแกน
ครับผม
ลูกหลานทำท่าน
นี้แค่นี้
ลูกหลานท่าน
อ่า
เอามาไว้ที่นี่
อ๋อ
ช่วงนี้ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
จ้
ครับ
หลายๆคนยังไม่มีที่เรียน
า
ครับ
เออ
นะครับคิดนู่น
สำหรับโรงเรียน
คิดนี่ว่าจะหาที่ไหนเรียนดี
ครับผม
จ้า
ที่ไหนจะดูแลลูกของเราที่ไหนจะมีเพื่อนดีๆที่ไหนจะมีสถานที่เรียนดีๆ
ครับผม
ครับผม
ที่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาก
จ้า
ครับผม
ๆมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร
ถูกต้อง
ครับผม
ให้ลองมาเดินดู
ครับผม
ครับผม
นะครับโอ้โหนี่นะฮะ
น่ะ
อุปกรณ์การเรียนต่างๆทันสมัย
ครับผม
ครับ
ตึกเรียนต่างๆนี่โอ้ครบครัน
อืม
ครับ
นะครับผมอะไร
เป็นที่อื่นเนี่ยโรงเรียนมีโรงเรียนตึกใหญ่ๆ
อืม ครับผม
ครับ
ที่นี่ใหญ่กว่า
โอ
เออ
โอ้
ที่อื่นมีครูแบบว่าสอนภาษาอังกฤษดีๆ
ครับ
อ่า
ครูแบบว่าอาจารย์ใหญ่ดีๆ
ครับผม
ครับ
ที่นี่ดีกว่า
โอ้
อ๋อ
โอ้
ค่าเทอมที่อื่นปกติเท่าไหร่
ประมาณ 4-5 หมื่น
อ่า
อ่า
ที่นี่แพงกว่า
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว จะดีเหรอ
ฮะ
แพงกว่าแต่ว่าแล้วแต่ลงแล้วแต่ลง
เท่ากัน
เยอะ ลงเยอะอาจจะลงเยอะอาจจะลงก็
ราคา ถ้าลูกหลายคนแพง
อ๋อ
อ่า
แต่ถ้าคนเดียวเนี่ย
อ่า
น่ะ
ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ
พอๆกันดิ
ไม่ถูกไม่ถูกใจเป็นไปไม่ได้
อ่
ไม่ใช่
อ๋อลอง
า
จะบอกว่าถ้าของถูกกันไปบางทีมันก็ไม่ดี
ถูกใจ ไม่มีคุณภาพ
เออ
แต่ที่นี่ทั้งถูกและดี
เอ้
อ๋อ
ย
ลงทะเบียนเรียน
ครับผม
อืม
1,500
อ่า
ที่นี่เหรอ
ถูกไหม
อ่า
ซื้อหนังสือชุดหนึ่ง
ครับผม
อ่า
เท่าไหร่หนังสือเรียนอะไรเรียนเสร็จปุ๊บ
จ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
300จริง
เฮ้ย
เทคโนโลยีมหานครเลยนะ
ๆจ่ายค่าอาหารต่อเดือน
อ่า
650,000
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
แต่เป็นแบบว่าทั้งโรงเรียนรวมกัน
อ๋อ
อ่า
อ๋อตกใจหมด
มึงแดกอะไรกันบ้างเนี่ย ไอ้บ้า
<laughs>
อ่ะเอาเป็นว่าจะเปิดเทอมแล้วก็มาสมัครเรียนกันได้เลยนะ
นะฮะ
ครับ
ครับ
ที่นี่
ผม
ผมที่นี่เลยครับ
นะจ๊ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนะครับ
จ้า
อันนี้เรื่องจริงอย่างหนึ่งเพื่อนผมเรียนที่นี่
ครับผม
จบมาแล้วแล้วก็ได้งานดีด้วย
โอ
ครับผม
จริงๆเรื่องจริง
คือ
้
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
เราปูเขาปูทางไว้ทุกอย่างนะแต่ที่ผม
ถูกต้องครับจริงครับ
คุณภาพคุณภาพ
รู้มา
จริงจริงจริง
นะ
คือคุณเรียนจบแล้วคุณสามารถเขาหาสายงานให้คุณได้เลย
จริงจริง ครับ
มีงานได้เลย
ใช่ครับ
ไม่อยู่
เบอร์โทรศัพท์
ยังไงอ่ะ
029884021 ถึง 4นะครับ
ครับผม
ถึง
โทรไม่
ขึ้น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 เลย
ปุ๊บสี่ ถึงสี่เลย
ถึง
ขึ้นเลย
ถึงสี่เลย
4 ครับผม
ครับผมไม่ได้เสียเวลา
ครับ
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 โอ้
<laughs> อันนี้แบบว่าเป็นออกกำลังกายฮะ
ต่างประเทศเหรอต่างประเทศโอ้
อ่ะ
อ่า
โห
โอ้
ลองดูฮะลองดูลองดู
โอ้โหนี่เด็กเยอะ
เฮ้ย ไอเด็กเปรต
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวสิ อ่า
อ่าโอ้
พี่
โอ้โห
โอ้โห
รู้เลยว่ากองลูกเสือนี่มาทำไม
ไม่ต้องดูกันแล้วผีส่งผีเสื้อ
ครับ
เออโอ้แล้วทุกคนนี่เขาล้อมหมดเลยนะอ้าวแล้วอยู่ดีปุ๊บอ้าว
ทัศนศึกษา เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเอาเจอควายป่าแล้วทุกคนใส่สีแดงด้วยสิ
เราใส่สีแดงด้วยไม่ได้นะควายขวิดเนี่ย
อันนี้ถอด
เด็กก็เลยออกไอเดียถอดก่อนเลยจะได้ไม่โดนเราไล่ขวิด
โอ้ถอดน้ำอ๋อถอดโอ้ ไม่โดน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 อ่ะเหลือ
อ่า
แล้ว
อ้าว
คนเดียว
ทำไงอ่ะวัวจะข้างแล้ววัวจะข้างแล้ว
แล้วไงอ่ะ โอ้แล้วดูสายตาเด็กพวกนี้ต้องถอดอ่ะ
ต้องถอดอ่ะต้องถอดอ่ะ
ต้องแล้วล่ะ
ต้องถอดอ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ อ่า
อ้าว
อ้าวอะไรอ่ะ
อ่า
แล้วก็ไปเลยโฆษณาอ้าวแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
อืม อ่า
อ้าวแล้วโฆษณา
ถวยบ้าหาไว้ก็หายมันจบๆดิ
เขาบอกว่ามันเป็นที่ออกกำลังกายสถานฟิตเนสอย่างนี้อาจจะเป็น
อ๋
พูดได้คำ
แบบไอเดีย
อ
เดียวนะครับโฆษณาเมื่อกี้
ไอเดียหน่อย
ว่า
จ้ะ
ไม่สุด
อ่า
เออ
ไม่สุดอ่ะ
กักกัก
ไม่ของฝรั่งเขาจะเป็นแบบว่าส่งสัญลักษณ์ไงเขาจะไม่เอาแบบขายของเต็มๆอะไรอย่างนี้
ไม่แน่ภาษาเมื่อกี้ที่ขึ้นก็อาจจะจบแล้วก็ได้ที่ขึ้นมาตอนท้าย
จบแล้วฮะเมื่อกี้ขึ้นจบแล้วผมว่าจบ
มา
ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ดู
ตัวต่อไปยังไงบ้างลองดูหน่อย
ตัวต่อไปเลยดีกว่าฮะอันนี้เป็นแบบว่ารถยนต์
นี่ของเมืองนอก
รถยนต์
ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ของยุโรป
วิ่งมาเหนื่อยๆนะฮะเจอ
ครับผม
ครับผม
รถเก๋งคันหนึ่งจอดปั๊บ
จ้า
โอ้โหเลเก้มาเลยนะฮะ
เก้เก้ขับรถบรรทุกอย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยว
เห็น อ๋อ
เฮ้ยเขารถเสียอยู่หรือเปล่าหรือว่าอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
อ๋อเห็นกำลังดันรถอยู่กำลังดันรถอยู่ก็เลย
เอามาดูหน่อย อ๋อ
มาช่วยดัน
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาช่วย
อ่ะ
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
รถสปอร์ต
แล้วก็ไปเลยนะ
เขามีน้ำใจเขามี
แล้วก็ไป เขา
มี
น้ำใจ
มีน้ำใจแล้วก็ไปเลยนะ
น้ำใจ คิดว่าคุณอยากจะดันรถลงไปข้างล่างคุณจะไม่ต้องขับ
อ๋อโฆษณาช็อกโกแลต
เสีย
อ่า
ไอช็อกโกแลตแท่งนี้
โอ้อร่อยนะคนช็อกโกแลตนี่อร่อยนะอร่อยเหรอ
คือคล้ายๆว่า power bar เวลาขี่จักรยานก็จะแบบว่ากินแล้วมีพลังงานเงี้ย
อ๋อกินละ อ๋อโอเค
ถ้าไปเข็นรถคนอื่นล่วงเลย
นะครับ
ก็คือมีน้ำใจไงนึกว่า
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาท้ารถอยู่ไง
ไม่เขากำลังแบบยืดเส้นยืดเส้น
อ่ะ
อ่าครับผม
เหนื่อยเหนื่อยยืดเส้นอยู่
พวกเราวิ่งหนีกันเถอะครับ
โฆษณาตัวต่อไป ทำไมครับ
ครับ
ตัวต่อมา
ทำไมครับ
อะไรอ่ะ ออก
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
ลางต่อลางต่อ
ต่อเติม
เฮ้ยโอ้ยโฆษณานี้คิดถึง
อันนี้น่าจะคลาสสิกทานนี้ทาน
โอ้โห
ทาน
อะไรอ่ะ
สิงห์ขนองนา
อ๋อ
นี่ทานนี่ทาน
ท่านรองทำยังไงต่อดีครับผม
เดี๋ยวผมจะลองกล่อมมันดู
อันเนี้ยมุกคุณเลยแบบเนี้ย โอ้โห
ทะลุ นี่โชว์เอฟเฟกต์
สงสัยท่านรองจะถูกยิง
โชว์ special ด้วย
ทำยังไงดีครับท่านรอง
เรียกถึงกับน้องนะ
เป็นจุดบั้งไฟเรียกอารมณ์ประมาณแบทแมนส่องไฟอันนี้เรียกบั้งไฟ นี่แล้วดูหน้า
นี่เขาโฆษณาเยอะมากเลยนะพี่คนนี้
ขอเพลงหน่อย
เนี่ยแหละ
แล้วหันมามองกล้องนิดนึง
โอ้โห
หันมามองกล้องนิดนึง
โอ้โหโอ้โหไม่เข้าใจ
เที่ยงเที่ยง
เรียกทำไม
ว่าคุณเรียกทำไมก็จะถามอยู่พอดี
ดูดุดีดูดุ
ว่าไม่ใช่ไอ้นี่นะ
ต่อยหัวหลุด
ต่อยหัวหลุดเลยนะอย่างนั้น
ต่อยหัวหลุดเลย
โอ้โห
สิงห์ขนองนาเลือกใช้แต่
แล้วเป็น
โอ้โห
เครื่องยนต์ดีเซลมิต
ช็อปเปอร์ครับ
ซุปเปอร์
นี่
ซูบิชิ
ยกมือขึ้น
โฆษณา ตัว
คนร้ายไม่ยอมยกมือครับท่านรอง
เครื่องยนต์ มีจบทิ้งอย่างนี้ด้วย
เป็นโฆษณาตัวแรกของพี่เขาเข้าวงการคือเขาทำชิ้นนี้ก่อนเลยที่ผมไปถามเขา
อ่า
ก่อนจะมาโด่งดัง
คือพี่เก่งป่ะเขาชื่อพี่เก่งป่ะ
พี่เก่ง
พี่เก่ง
เก่ง
ครับ
ก่อนที่เขามาโด่งดังแล้วก็มีหนังขึ้นมาเรื่อยๆ
ดามเอโซก่อนจะโด่งดังกับดามเอโซ
อ่า ดามสโก้
249เป้า
ฮะ
2499 พี่
อะไรก้าวเป้า
99 สิ 99สิคนที่เป็น
999
2499
โจรก็ดังนี่เขาก็เล่นเป็นตัวร้ายอยู่แล้วนะ
999
เดี๋ยวตัวต่อไปเลยดีกว่าฮะไม่ต้องตีความอันนี้ดูแล้วรู้เรื่องทันทีเลย
ครับผม
ไม่
อ้าว
ไม่งงแล้วต่อไปไม่งงแล้ว
ต้องหนีละ ไม่ต้องหนีละตัวต่อไป
อ่ะครับผม ตัวต่อ นี่
นี่โฆษณาของไทยเหรอฮะ
ครับผม
อ๋อไม่น่าใช่นะพี่เอ้ยเอ้ยเขาลูบหัวแล้วไงอ่ะ
Your touch
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ไปโดนนม
อ้าว จับ
Your touch your touch
เอาตบเลย
ตบเลย
ค้างค้าง
จีนป่ะ
จีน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 
ผมลื่น
อ๋อ ผมลื่นอ๋อใช้แล้วผมจะลื่นมากจนแบบเขาลูบหัวอยู่แล้วมันเบรกไม่อยู่ไงมาตรงนี้เลย
อ๋อ เจ๋งเจ๋ง เจ๋งเจ๋งเนี่ยเออนี่เจ๋ง ดี
Your touch เลย
แหม
ของจีนของ
ว่า
Your touch เลย
จีน
ทัชเลย
ผมลื่นนะฮะ
ครับผม
เขาไม่ตั้งใจนะ
And I go yo
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเลื่อน
เดี๋ยวครับแต่ทำไมต้องจับจริงอะครับ
ไม่ได้จะไปจับจริง
คือมันกล้องก็มุมกล้องก็ได้
จับผิดคนซะแล้ว
จับนี่มัน
ฮะ
จับผิดคนซะ
เลื่อน
มันสู้
แล้ว
จับผิดคนซะแล้ว
นะ
จับผิดคน
จับแล
นั่นไง
ซะแล้ว
้วมัน
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
คือไม่จับก็ไม่จับแล้วมันสู้ไงมันโกรธนะ
เออ
ถ้าพี่คิดจะคู่วงในผมเมื่อไหร่แล้ว
เอาเลยครับ
เอาเลย
เอาเลยครับ
เฮ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
เอาเลยครับเอาเลยครับ
นิดเดียวนิดเดียวไม่เจ็บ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 
ไม่เอา ขอ 3,500
โอเคครับ
เอามาแล้ว
อ่า
ตัวต่อไปโอ้ยเก่งหลุด ตัวต่อไปเลยดีกว่าฮะอันนี้เป็นโฆษณาแบบสร้างสรรค์สร้างสรรค์หน่อย
ครับ
ครับผม
ก็บอก
ครับผม
เหรอ
เกี่ยวกับบาเร่บาเร่
น้ำลายยืดทำไมอ่ะ
เอาให้ดูให้ดู
ฮะ
เขาไม่มี
เอ้ยไม่ให้มัน อ๋อนี่อันนี้
โอ้โห
อันนี้มันลดความอ้วน
เอาเหรอ
ใช่ไอ้นี่ไงผมจำได้เราทานอันนี้เราท
อะไร
ทานแต่มัน
อะไร
านทุกคนเลย
นานแล้วผมจำไม่ได้แล้ว
ไม่ทันไม่ทัน
อะไรอ่ะ โอ้โหซีเล็กป่ะ
อ่า
อ๋อซีทูน่า
เออ เห็นป่ะล่ะ
ซีเล็กซีเล็กซีเล็ก
เฮ้ยผมเคยไปเล่นตลกเลยนะผมเคยไปเล่นกับ
อ้าว
ใช่ใช่อันนี้คือมันเป็นโฆษณาการที่มันเอาไปส่งต่างประเทศด้วยหรอมั้ง
พ่อ ใช่ใช่ คณะผมเคยไปเล่นด้วย
อ่า
คณะผมเคยไปเล่นมุกนะที่พ่อมีจะมีแล้วมีผู้ชายอีกคนด้วยนะที่เวลามอง
งับ
แล้วหันไป อย่างเงี้ย
เออมันมีหลายตัวใช่ใช่ช่วงนั้นนะ
เออผมเคยไปเล่น
งับ
งับครับ
แล้วยังไงงับ
ต่อไป
ต่อไปอ๋อเนี่ยเบียร์
อ่ะอันนี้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 
เนี่ยเบียร์
เบี้ยอีกแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ตั้งแต่สมัย249เป้าเลยนะ
ครับผมครับ
งับ
อ้าวจะไปละอ้าวแล้วห้อยรองเท้าบัลเล่อ่ะ
รองเท้าบัลเล่รองเท้าบัลเล่รองเท้าบัลเล่ พังพังพัง
โอ้โห
เด็กพังงงเลยอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วดูดิ
นักบาส
นักบาสก็งงว่าผู้ชายแมนๆอย่างนี้ทำไมต้องไปเต้นบัลเล่
ต่อแถวแล้ว
ครับ
นี่
โอ้โห
โอ้
น่าเรียนเหลือเกิน
นี่
โอ
นี้่ นี
โอ่้ย โอ้โห
เพื่อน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 งงเหรอเมื่อกี้เดี๋ยวรีบ
โอ้โห
เพื่อนบอกรีบเลย
โฆษณาอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องดู
โฆษณาอะไรวะ
หมดคลาสแล้วหมดคลาสแล้ว
จบมาปุ๊บ
ครับผม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
ไม่ใช่บ้าแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะ
จะบ้าเหรอ
อ๋อโฆษณาโฆษณาเบียร์
เบีย
เบีย
โฆษณาเบียร์อ๋
มันเกี่ยวอะไรกันนะ
ร์เขาเบียร์
ตกใจหมด
อ
เขาเบียร์เขา
มันเกี่ยวอะไรกันนะ
เออ
แต่ที่น่าดูที่สุดคืออันนี้ครับ
โอเค อะไรครับผม
อะไรครับ
รองเท้ายี่ห้อ MBT นะครับผม
จ้า
ครับ
รองเท้า MBT แบรนด์ผู้รู้เริ่มและผู้นำตลาดรองเท้าเพื่อสุขภาพครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
ยังไง
นี่มัน
อ๋อ
ประชาชนประเทศเพื่อนบ้านกำลังมีบุตรนี่
อะไร
อะไรอะครับมันยาวอย่างนั้นเหรอครับ
มาแล้ว
ลาวท้อง
ครับผมเป็น
ครับ ปูสนามเลยปูทำอะไร
ออกแบบโดยใช้
ไม่มีใครแก้เลยเหรอ
หลัก สรีรศาสตร์นะครับผมที่ช่วยให้ผู้สวมใส่มี
รองเท้า
ครับผม
สุขภาพดีขึ้นในขณะยืนหรือในขณะเดินนะครับผม
ไม่มีใครแก้เลย
จ้ะ
รองเท้านี้นะครับเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับผมผ่านการออกแบบยอดเยี่ยมและประกอบด้วยวั
ก็พูดไปสิ
นตกรรมใหม่นะครับผม
ครับผม
ครับผม
แล้วก็
นวัตกรรมนวัตกรรม
ครับผมแล้วก็เล่นแบบนี้ได้ด้วย
ตีเลย
โอ้
ตีแรงด้วยตีแรงด้วย
เข้าไอ้นี่แล้วจะจับดีดีดิ
แรงด้วยแรงด้วย
เฮ้ย เขาหยิบออกไปเราแย่นะเว้ย
ครับ ครับครับครับ
ครับผมครับผม
นะครับผมท่านสามารถหาซื้อได้นะครับที่เคาน์เตอร์ MBT นะครับผม Emporium นะครับผม
ครับ ครับผม
อ๋อ
สยามพารากอน
จ้า
ชูสตูดิโอ
อ๋อ
และชูคาเฟ่นะครับผมเป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพมีพี่ดารา
อ๋อ ครับผม
ผมเจอมาประมาณ2คนนั้นที่เขาใส่
จ้า
แล้วท่านคิดว่าบางทีเห็นรูปทรงแล้วก็บอกว่าเอ้ยทรงแบบนี้ฉันไม่ชอบใส่จริงๆแล้วมีหลายแบบครับ
ครับผม
แล้วที่รู้จักอีกเป็นสิบสิบคนเลยอะดารา
ครับผม
อะไรฮะ
เห็นบอก2คนใส่แล้วที่รู้จักอีกเป็นสิบสิบคนอะ
เดินตีนเปล่า
บ้า
ถุยบ้า
กำลังไปกำลังสนใจอยู่กำลังไป
ดาราเรียกทางด่วน
ครับผมเอาฝากไว้ด้วยนะครับมี
ครับผม
ครับ
รองเท้านี้ดีจริงๆก็จะมีหลายๆแบบให้ท่านได้เลือกนะแต่ว่ารองเท้านี้เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพ
ครับ
ครับ
จะใส่สวยงามเนี่ยอย่างที่ท่านเคยไปดูตามตลาดมันไม่ได้หรอกแต่ว่าจะมีแบบที่ท่านชอบบางทีเขาจะมีเป็นแบบหนีบแล้วก็เป็นเพชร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 อะไรเงี้ย
ผม
อ๋อประยุกต์
อ๋อประยุ
ให้เข้าทัน
ครับผม
กต์แต่ก็
สมัยครับ
ใช่
ออกแบบมาแล้วนี่ไงเพื่อสุขภาพลดแรงกระทงกระแทกอย่างนี้
ผม ครับผม
ครับผมช่วยเหลือสร้างการเดินการยืนนะครับผมเกี่ยวกับระบบขับถ่ายอะไรด้วยก็เกี่ยวนะ
ครับผม จ้ะ อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เกี่ยวครับเกี่ยว
ไม่เขาบอกว่าใต้ฝ่าเท้าเราเนี่ย
รองเท้าแล้วเกี่ยวกับโลกขับถ่าย
เขาออกแบบมาอันนี้จริงๆครับ
ไม่พี่ทำไปเล่นไปใต้ฝ่าเท้าเราจะเป็นจุดไงที่
จริงปะเนี่ย
ใช่ฮะ
เขานวดฝ่าเท้า
รวมเส้นประสาทอยู่ตรงใต้ฝ่าเท้าทั้งหมด
เออพี่มันส่งผลนะ
ยอดนะเนี่ยรองเท้าเนี่ย
ถูกต้องครับครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
แล้ววันนี้นะครับรายการของเราหมดเวลาลงซะแล้ว
ครับผม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะ
จ้า
ครับ
ผมอยากรู้เรื่องอะไรก็บอกมาอยากรู้เรื่องอะไรก็ส่งกันเข้ามา
ครับผม
ได้เลย
เดี๋ยวเราจะจัดการตีแพ้ตีแผ่กันให้หมดเลย
ได้หมด
ได้
ครับ
เลยครับพี่
ครับผม
ผมพบกันใหม่นะครับวันศุกร์หน้าครับกับรายการ
สีโชบุญเช
สี่ สวัสดีครับ